สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับสาระน่ารู้ในกลุ่มเสวนาสภากาแฟ สำหรับผมได้ความรู้เยอะ ได้ข้อมูลข่าวสารได้รู้จักเพื่อนได้วิเคราะห์คน ได้ผ่อนคลาย ได้ตัวอย่างที่ดีและไม่ดี แค่เราเป็นคนใฝ่รู้ และนำสิ่งที่เป็นประโยชน์มาใช้เพื่อเติมเต็มในสิ่งที่ขาด มาใช้กับชีวิตประจำวันได้สำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเชื่อว่างานเพื่อชีวิตสังคมเพื่อธุรกิจ วันนี้เสวนากันเรื่องอะไร ตามไปรับฟังพร้อมกันสิครับ
ถ้าถามว่าทำไมจึงต้องบังสกุลในรอบปี ผมว่าเอาข้างบนนี่ดีกว่านะ
อ่านู่นเอาเลยเลย ทำไมต้องบังสกุลรอบปี
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมรู้ว่าเด็กก็มาแล้วนะไม่มาก
ตอบว่ามีสาเหตุสองอย่าง เพื่อให้พี่น้องได้พบปะกันปีละครั้ง และการให้ไปมาหาสู่เหมือน
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
แต่ก่อนคงจำไม่ได้เสียแล้ว เรามาอุทิศบุญกุศลให้บรรพบุรุษ
ไม่มีอัน
เพื่ออยากให้พี่น้องมาพบหน้าพบตากันเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งนะครับ
ไม่เน้นคนตายใช่ไหมเน้นคนเป็น
เป็นคนเป็นถูกต้องถูกต้องเลยครับพี่จารีครับ
<laughs>
เอ่อ
เออฉลาดเนาะคนคนแต่ก่อนเขาฉลาด
ครับ อันนี้อันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวของท่านใช่ไหมครับ ท่านสรุปว่า ลูกค้าเป็นมะเร็ง ลูกค้าขอร้องผู้หญิงก็ไม่ยอมอะไรเนี่ยคนไข้บอกว่าสองคืนแรกอยู่โรงพยาบาลไม่ได้เลยนอนไม่หลับ พอปิดตาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งมายืนอยู่ข้างเตียง และให้ไล่ให้ออกไปนอกห้อง คนไข้ร้องว่า ขอร้องว่า คนไข้ขอร้องว่าขอลงไปนอนที่พื้นห้อง ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ยอม มัน
อ่านไปแต่เดี๋ยวมันเจอเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ ผู้หญิงด้วยเหรอน่าสนใจนะ ไล่ให้ออกไปนอกห้องอย่างเดียว เป็นอย่างนั้นสองคืน เช้าวันที่สามของการอยู่โรงพยาบาลคนไข้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในหมอฟังและพูดว่ากับพยาบาลว่าถ้าเป็นแบบนี้ลุงคงต้องตายแน่ๆ เพราะอยู่ที่นี่ต้องตายด้วย ไม่ได้นอนหลับเลย กลับบ้านต้องตายด้วยมะเร็ง หมอคิดว่าคนไข้เพ้อเพราะฤทธิ์เคมีรักษามะเร็งจึงให้จิตแพทย์มาดูอาการ จิตแพทย์ถามว่าลุงเห็น งูที่เสาน้ำเกลือหรือไม่หลอดไฟสีอะไรถามหลายอย่าง เมื่อเห็นว่าคนไข้ไม่ได้เพ้ออย่างใดพยาบาลคนหนึ่งได้เดินออกนอกห้องสักพักแล้วเข้ามาในห้องนำภาพถ่ายผู้หญิงคนหนึ่งมาด้วย ถามคนไข้ว่า คนนี้ใช่ไหมที่ลุงเห็น คนไข้ตอบว่าใช่คนนี้แหละ พยาบาลบอกว่าลุงเจอแล้ว และเล่าให้ฟังว่าผู้หญิงในภาพนี้เป็นอดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลแห่งนี้ ท่านได้บริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์ทุกอย่างในห้องนี้ไว้ ท่านเสียชีวิตบนเตียง นี้ในห้องนี้ลุงก็เจอเหมือนคนอื่นๆที่เคยเจอ ภรรยาผู้ป่วยได้ยินดังนั้นจึงเอ่ยขึ้นว่า สามีป่วยเดินทางมาไกลจากภาคใต้ มารักตัวมารักษาตัวที่นี่ นอนพักรักษาตัวห้องนี้เถอะพรุ่งนี้จะนิมนต์พระ ให้คนไข้ตักบาตรทำบุญไปให้ ค่ำลงคืนนั้น คนไข้ได้นอนหลับ <laughs> รุ่งเช้าภรรยาได้นิมนต์พระมารับบิณฑบาตถึงเตียงผู้ป่วยตามที่ได้พูดไว้ ขณะที่คนไข้ตักบาตรอยู่นั้น ภรรยาเอ่ยขึ้น มาว่ามาภรรยาเอ่ยขึ้นมาว่าอยู่โรงพยาบาลไม่สะดวกถ้ารักษาตัวได้ ตัวหายกลับบ้านจะทำบุญไปให้ หลังจากนั้นคนไข้ได้นอนหลับทุกคืนอยู่โรงพยาบาลปีห้าหก วันกลับบ้านได้รับค่ารักษา เอาหกสิบห้าสิบหกวันห้าสิบหกวัน ได้รับ ค่ารักษาประกัน สามแสนสามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้าบาท มีเช็คมาให้เรียบร้อยหลักฐานพร้อม กลับถึงบ้านทั้งสามีภรรยาลืมเรื่องที่พูดไว้ จะทำบุญไปให้เวลาผ่านไประยะหนึ่งผู้หญิงคนนั้น ก็มาเข้าฝันทวงว่า กลับถึงบ้านหลายวันแล้วทำไมไม่ทำบุญใหญ่ไปให้ ตัวเองเป็นคนโสดไม่มีสามีไม่มีบุตร ไม่มีใครทำบุญให้ ตัวเองได้รับทุกขเวทนาอย่างมากกำลังรอบุญอยู่ สองสามีภรรยาจึงซื้อพระไตรหนึ่งไตร หุงข้าวปลาอาหารไปเลี้ยงพระ ทั้งวัดอุทิศส่วนกุศลทักษิณาอุทิศให้ผู้หญิงคนนั้น ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่ฝันเห็นผู้หญิงคนนั้นอีกเลย เป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อและไม่น่าเชื่อ แต่ก็ได้เกิดขึ้นแล้วจริงๆดังนั้นขอให้พวกเรา เห็นถึงความสำคัญในการทำบังสุกุลอุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษและญาติผู้ล่วงลับของเราไปแล้ว ถ้าเขาตกอยู่ในที่ทุกข์ ก็ขอให้พ้นทุกข์ ถ้าเขาอยู่ในที่สุขแล้ว ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป เราลูกหลานจะได้บุญในการทำบังสุกุลอันนี้ด้วยกันด้วยสาธุขอบคุณครับเป็นประโยชน์เป็นประโยชน์อย่างมากเลย
ได้เพราะมัน ชื่อว่าวินัย เอ ไอ เอ ใบไม้ในกำมือใช่ไหม เอ เอ คืออยู่บริษัท เอ เอ ทำงาน ใบไม้ในกำมือนั่นคือ คำสอนที่พระเจ้าสอน อ๋อ
สอนยังไงผมไม่เข้าใจใบไม้ในกำมือ
อ๋อครับ เอ่อ
รู้เลย
ผมผมเล่าแค่พอแค่พอเท่าที่จำได้นะ อ่าพระอานนท์ เก็บใบสีตาบามาหนึ่งกำมือ
นี่ไหมเอาดิ
เออพระพระพุทธ อะ
ใบไม้ในกำมือนี่
อ๋อมัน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  นั่นแหละนั่นแหละใบไม้ในกำมือ
ผมนึกไม่ออกต้องว่าถมแม่
ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาตลอด เห็นว่าดีมีประโยชน์ เลยนำมาแบ่งปัน เพราะความสุขที่แท้จริงคือการให้ เจอกันใหม่ คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ